มาปอกลูกแพรกันก่อนจ้า มีลูกแพรอยู่สี่ลูก คล้ายๆน้ำเต้าเลยเนาะ น้ำเต้าปูปลา ปอกลูกแพรก่อนจ้า อืม บ้านเราน่าจะสาลี่ <laughs> แต่เนื้อแต่มันไม่ได้เป็นเม็ด สาลี่บ้านเรามันจะเป็นเม็ดสักๆเนาะข้างในเนาะเนื้อมันอะ เม็ดเล็กๆอะ นี่มีถังขยะหนีบไว้ตรงเนี้ย นี่ว่ามันสะดวกดี นี่ถังขยะของนี่ มันหนีบไว้ตรงเนี้ย ที่ตู้ นี่ว่ามันสะดวกดีเวลาทำอาหาร นี่มีสองอันเนาะอันใหญ่กับอันเล็ก เดี๋ยวสามีคืนนี้ก็จะไปซาวน่า ซาวน่าหลังบ้าน ที่สวนหลังบ้าน นี่ก็เตรียมปอกผลไม้ไว้ให้ก่อน หิมะยังไม่ตกเลยนะ ตกไปยังว่าตอนที่นี้กลับมาเนี่ยน่าจะตกอีกน่าจะตกไปแล้วด้วยแหละ น่าจะตกไปแล้วนะช่วงนั้น ตอนที่นี้มา น่าจะตกครั้งเดียวนะนี่ว่า แล้วก็ลากยาวมาเลยยังไม่ได้ตกเลย แต่อากาศก็หนาวเหมือนเดิม ลมมันเย็น ลมมันเย็น มีแสงแดด แต่ก็ลมเย็น เมื่อกี้นี่เดินออกไปทิ้งขยะ ไม่ได้ใส่หมวกไป มันรู้สึกว่าหนาวหนาว ก็เลยใส่หมวกอยู่ก่อนตอนนี้ ใส่หมวกไปก่อน ให้ หัวมันอุ่นๆก่อน น้ำเยอะนะไอ้ลูกแพรเนี่ยน้ำเยอะ ตอนที่นี เก็บหน้าบ้านจำได้ไหม หน้าบ้านนี้มันจะมีมีต้นต้นลูกแพรด้วย ตอนที่นีเก็บหน้าบ้านอะ เก็บมาได้เยอะเลย ต้นหน้าบ้านอะเยอะเลย เนื้อฉ่ำมาก อันนี้เราซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อืม หวานฉ่ำ น้ำเยอะ หวาน เนื้อหวานฉ่ำ ด้านในมันไม่มีเม็ดนะ มันอาจจะมีมั้งนี่ว่าแต่ว่ามัน มันบางมากเลยดูดิ มันแทบจะไม่มีในความรู้สึกนี้นี่แทบมันนี่แทบจะไม่เห็นเนื้อเม็ดมัน มันแทบจะมองไม่เห็นเนื้อเม็ดมันนะ มันมีอะไรเนาะแต่มันมีแบบ เล็กมากเลยอ่ะมันมันรีบๆอ่ะ เม็ดเนื้อในมันเหมือนรีบๆอ่ะดูดิ มันเหมือนรีบๆนะ อืม ตรงนี้จะเป็นไส้มัน อืม น้ำเยอะ ลูกนี้ไม่ค่อยหวานมาก อืม สี่ลูกได้เต็มจานเลย ได้เต็มจานเลยสี่ลูก กลิ่นหอมเลย